เมเจอร์สวัสดีครับ เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์สวัสดีครับ วันนี้พบกันนะครับในวันอาทิตย์นะฮะวันนี้วันที่วันที่หกแล้วนะฮะวันนี้มา ช่วงเวลาเที่ยงกันเลยช่วงเวลา ทานข้าวเที่ยงกันนะครับหลังจาก ท่านทานข้าวเที่ยงกันแล้วนะครับวันนี้ ชมชมกันไปนะครับแล้วก็แวะมาที่เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์นะฮะวันนี้ ทำการไลฟ์สดที่สาขานครศรีธรรมราชนะครับในธีมแบบสีชมพูเลยนะฮะด้านหลังนะครับช่วงเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ตรุษจีนผ่านไปแล้วสีแดงๆได้กันบ้างหรือเปล่านะครับ ช่วงสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แห่งความรักแล้วนะครับท่านที่ กำลังฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะครับมามาเลือกดูกันนะครับจัดรายการกับ ที่ Major Furniture Mall เราจัดรายการช่วงวาเลนไทน์ให้กับท่านนะครับเริ่มกันแล้วนะครับสินค้าในราคาพิเศษในราคาจับเป็นคู่จับเป็นเซ็ตสุดประหยัดให้กับท่านลูกค้า ในช่วงเดือนของแห่งอ่าเดือนแห่งความรักเนาะอ่าสิบสี่กุมภาพันธ์นะครับอ่า วันนี้ขออวดหน่อยขออวดหน่อยนะครับทำเสร็จอวดเลยกับเมเจอร์นครศรีธรรมราชนะฮะ ท่านที่ไปสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นสาขา ในจังหวัดภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนะครับหรือว่า สุพรรณนะครับพิษณุโลก ราชบุรีโคราโคราชอุดรหรือว่าฉะเชิงเทรานะครับเราจัดบูธจัดซุ้มให้กับท่านลูกค้า อ่ะได้ถ่ายรูปได้เช็คอินกันแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษในช่วงวาเลนไทน์ทุกสาขาพร้อมกันแล้วนะครับยังไงสอบถาม สาขาใกล้บ้าน ของท่านลูกค้าแล้วกันเนาะในสัปดาห์นี้ นะครับท่านลูกค้าที่ถามหาเรื่องของ สินค้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเรายังมีเรื่องของบัตรเครดิตนะครับบัตรเครดิตธนาคารชั้นนำไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีกสิกรนะครับจัดโปรโมชั่น ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดนะครับ ถึงสิบเดือนเลยทีเดียวนะครับอยากจัดรายการให้กับท่าน สินค้าที่ร่วมรายการนะครับหรือท่านลูกค้าที่พลาดนะครับที่พลาดในช่วงของลอตเตอรี่นะครับช่วงวันหวยออกอ่าติดตามกันได้เลยนะครับแปดสิบบาทท่านไม่ถูกเอามาเป็นส่วนลดกับ Major Furniture Mall นะครับแต่ติดตามทางหน้าเพจกันได้นะฮะ ในส่วนของ ท่านลูกค้าที่ อ่าอยากได้เฟอร์นิเจอร์นะครับช่วงนี้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโซฟานะโซฟาผมบอกออกมาเลยว่าช่วงนี้เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์บอกนำโซฟาแบบใหม่ๆรุ่นใหม่ๆนำมาจัดให้กับท่านนะครับ กำลังทยอยเข้าทุกสาขามีรูปแบบใหม่ๆอยากให้ท่านดูนะครับอ่ะวันนี้ขออนุญาตเป็น อ่าเป็นเซตเนาะ เป็นเซตเซตสุดประหยัดที่จัดรายการอยู่ในช่วงนี้นะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับร่วมกับ ที่นอนด้วยแล้วกันนะครับที่นอนจะจัดโปรโมชั่นอยู่ อีกจะเป็นที่นอนตอนนี้จะเป็นที่นอนเซอรี่นะครับจัดให้กับท่านอยู่ วันนี้ขออนุญาตแบบ รวบรัดแล้วกันเนาะ อ่า ตัวนี้จะเป็นชุดห้องนอนมาเวลนะครับชุดห้องนอนมาเวลอ่าวันนี้อ่าลูกค้าหยิบ จำหน่ายกันนะครับขออนุญาตแล้วกันนะครับวันนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นชุดห้องนอนมาเวลขนาด ห้าฟุตนะครับมีให้ท่านเลือกสามสีไม่ว่าจะเป็นสี wax walnut ผ้าน้ำตาลหรือ solid graphite แล้วก็ soft walnut graphite นะครับ อ่าถ้าลูกค้าบอกว่าแล้วสีนี้เป็นอะไรนะครับสีนี้เป็นสี solid graphite นะครับ สี solid graphite จะออกลายน้ำตาลนิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านใน ก็จะเป็นสี solid เป็นหลักนะครับ ผมขอบอกว่าคุ้มมากสำหรับชุดนี้นะครับขนาดห้าฟุตมาพร้อมกับเตียงตู้เสื้อผ้าขนาดห้าฟุตนะครับไม่พอแถมเครื่องนอนให้กับท่านนะครับมีหมอนอิงหมอนข้างขอโทษทีมีหมอนข้างมีหมอนหนุนนะครับหมอนหนุนขออนุญาตแล้วกันนะครับพร้อมกับเครื่องนอนอีกหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับมาพร้อมกับ โซฟาโอวิโต้อีกหนึ่งนะครับที่นอนอีกหนึ่งนะครับในราคาสุดพิเศษ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับวันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเท่านั้น ชุดมาเวล หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่ะชุดต่อไปนะครับ พาชมส่วนของชุดประหยัดประหยัดนะครับชุดน้องนอนแจ๊สก็เช่นเดียวกันนะครับชุดน้องนอนแจ๊ส จัดรายการให้กับท่านนะครับ สองหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับปกติแล้วชุดน้องนอนแจ๊สจัดเป็นหกฟุตนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าเตียงหกฟุตแล้วก็โต๊ะแป้งตู้อเนกประสงค์มาพร้อมกับ sideboard แถมฟรีอีกนะครับจัดคู่กับที่นอน จีเนียสนะครับแล้วก็ชั้นวางทีวีโมโลนี่นะครับโต๊ะอาหาร สี่ที่นั่งนะครับสกอร์เปียรวมถึง โต๊ะสนามนะครับสำหรับท่านลูกค้าเอาไปวางหน้าบ้านหรือในสนามของท่านแล้วก็ชุดเครื่องนอนชุดนี้สุดประหยัดจริงๆนะครับคุ้มเลยซื้อทีเดียวคุ้มไปเลยนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับท่านลูกค้าที่ถามหา ในส่วนของ ชุดสามฟุต สามจุดห้า ฟุตนะครับ สามจุดห้า ฟุตจัดรายการให้กับท่านอยู่นะครับจะเป็นชุดห้องนอน สมาร์ทนะครับ มีสองสีให้ท่านเลือกนะครับ มีสี solid แล้วก็ สีอ่า Black Walnut นะครับอันนี้ขออนุญาตโชว์เป็นสี solid นะครับ มาพร้อมกับชุดเครื่องนอนรวมกับที่นอนนะครับมีเตียงมีตู้เสื้อผ้าบานสไลด์อันนี้แนะนำให้ท่านลูกค้าได้ดูกันแล้วนะครับอันนี้ขอแบบสรุปคร่าวๆแล้วกันแล้วมาเรื่องของโต๊ะแป้งนะครับบวก stool นะฮะ เครื่องนอนครบเลยทีเดียวในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอย่าลืมนะครับกับ Major Furniture Mall ใกล้สาขาไหนถามสาขานั้นได้เลยนะครับเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกานะครับไม่มีวันหยุดนะครับ อ่ะวันนี้ขออนุญาตโชว์ ในส่วนของโซฟานะครับถ้าลูกค้าต้องการแบบประหยัดประหยัดเนาะโซฟาเข้ามุมเล็กๆแล้วกันนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับยังจัดรายการให้กับท่านนะครับ เขาบอกว่านุ่มเลยทาดิโอนะฮะ หมอนนี่นุ่มจริงๆนะครับแล้วก็โครงสร้างนี่แบบ บึ๊บๆเลยบึ๊บๆเลยผมบอกงี้นะครับในภาพอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ถ้าลูกค้ามานั่งแล้วผมพอบอกว่าคุ้มค่าในราคาจริงๆยังจัดรายการให้กับท่านอยู่ครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับหรือถ้าลูกค้าที่ต้องการเป็นโซฟาสองที่นั่งก็ยังมีให้กับท่านอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น แบบที่มีแขวน บางๆหรือว่าจะเป็นรุ่นโอวิโต้นะฮะยังจัดราคาอยู่นะครับยังจัดราคาอยู่รีบกันเข้ามาเลยตอนนี้ราคายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับหลายๆที่ราคาเริ่มปรับกันแล้วนะครับแต่เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลยังตึงราคาให้กับท่านอยู่นะครับขอบอกคุ้มค่าราคาจริงๆนะครับหรือจะเป็นโซฟาปรับนอนยังมีนะครับฟังก์ชันที่แบบสบายๆตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กหน่อยเนาะ นี่เลยนะครับ ซ้ายขวาติดมุมติดข้างให้กับท่านนะครับ หมอนสามารถนะตัวนี้ก็เรียกว่ามีตีนตุ๊กแกนะสามารถปรับนะฮะอ่ะ ไปปัดฝุ่นตากแดดหน่อยอ่านะครับแต่เป็นหนังก็ไม่ควรจะตากแดดนะเดี๋ยวจะกรอบนะครับถ้าลูกค้าทำความสะอาดเช็ดผ้าแบบธรรมดาธรรมดาไปเลยนะครับตัวนี้มา ให้ท่านสำหรับท่านลูกค้าที่ชอบแบบโซฟาปรับนอนแต่ไม่มีพื้นที่นะฮะพื้นที่ จำกัด นะครับต้องเป็นรุ่นนี้เลยบาร์เทอร์แค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทราคาสวยงามมากจริงๆนะฮะ อ่ะต่อไป L shape L shape L shape เรียกว่าเข้ามุมนะ เข้ามุมตัวนี้ นั่งสบายมากนะครับเป็นหนังออยนะเป็นหนังออยนั่งแบบสบายๆเลยนะครับเป็นหนังใบแคสแต่เป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าเงางามนะครับขอบอกว่าถ้าลูกค้าทำความสะอาดนะครับ แล้วแสงส่องสวยจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ โซฟาแจ๊สนะฮะ จัดรายการอยู่ นี่ ไม่ร้อนนะครับแต่ลูกค้าบอกว่าโซฟาหนังกลัวร้อนนะฮะ เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์กล้าพูดเลยว่าโซฟาของเราไม่ได้ร้อนครับลูกค้าดูแล้วสภาพเหมือนแบบ นั่งหนังอ่ะไม่ค่อยชอบนะครับ อ่ะมาลองทดลองดูกันได้ ตัวนี้จัดรายการให้กับท่านนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนุ่มจริงๆนะครับแล้วดีไซน์ที่แบบ เรียกว่ามีส่วนโค้งส่วนเว้านะมีส่วนโค้งส่วนเว้าจริงๆอ่า ดูกันนะครับ จุดเด่นจุดเด่นจุดเด่นนะฮะตัวเด่นของเราก็ยังอยู่นะครับมีจำหน่ายให้กับท่านหลายๆท่านยังชื่นชอบกันอยู่อ่านี่เขาเรียกว่า เป็นหนังลายใหม่นะครับเป็นผ้าอิตาลีนะครับ ยังมีหลายรูปแบบนะครับตัวนี้ จัดรายการอยู่นะครับโซฟาจัสติน นะครับนุ่มสุดจริงๆจะเป็นเขาเรียกว่าหนังผ้าเนาะเป็นผ้าผสมหนังทุกวันนี้นะครับถ้าลูกค้าบอกว่าจะได้หนังก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ชอบผ้าก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่อ่ะผสมกันไปเลยครึ่งๆนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนอนสบายนั่งสบายจริงๆกับผ้าอิตาลีทุกวันนี้นะครับที่สำคัญคือ เขาเรียกว่าอะไรไม่อมเหงื่อไม่อมกลิ่นอ่ะนะครับเราเหงื่อแล้วร้อนจริงนะครับบางทีเราไปนั่งโซฟาแล้วยิ่งทำให้เหงื่อร้อนนะครับแต่ ของเราตัวนี้ นั่งเย็นสบายนะครับขอบอกนั่งเย็นสบายจริงๆนะครับ นอนทั้งคืนยังได้เลยนะครับนอนทั้งคืนแบบ สบายตัวจริงๆนะครับต้องเป็นที่เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์นะฮะยังมีตัวใหม่นี่ ตัวนี้เพิ่ง เขาเรียกว่าด้วยฟังก์ชันนะครับ ด้วยฟังก์ชันตัวใหม่เลยตัวนี้ นี่ ขนาดสวยนะ สามเมตรสิบเจ็ดเซนนะครับ เป็นแบบสบายสบายเขาเรียกว่าสาวบางหุ่นบางร่างน้อยนะครับตัวนี้เลยนะฮะ โซฟาอะไรเอ่ยรุ่นนี้นะครับเบลเยียมนะครับมีให้เลือกอยู่สามสีนะครับตอนนี้มีให้เลือกอยู่สามสีแล้วก็ที่สำคัญราคา พิเศษจริงๆนะครับและที่สำคัญคือความพิเศษอยู่ตรงนี้นะครับ ช่อง ยู เอส บี ช่อง ยู เอส บี มีทั้งซ้ายทั้งขวา เฮ้ยมันข้อดีนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่โซฟาตัวอื่นนะครับที่เราจัดรายการกันอยู่นะ จะมีส่วนใหญ่แค่มีซ้ายหรือว่าขวาแค่นั้นนะครับแต่เนี้ยซ้ายขวาไม่พอให้สองรูอ่ะ ให้สองเสียบอ่ะเสียบได้สองสายเลยแล้วก็ซ้ายขวารวมเป็นสี่สายเลยนะ คุ้มจริงๆครับแบบตัวนี้นะครับ ที่สำคัญนี่ ผมอนุญาตนะครับตัวนี้ ถ้าลูกค้าสามารถถอดได้นะ ถอดเอามาเป็นฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งขวาฝั่งซ้ายถ้าลูกค้าขออนุญาตนะครับ ใช่ไหมอ่าหล่น นะครับ นี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับตัวนี้สามารถถอด เสียบเป็นเขาเรียกว่าเป็นโซฟาอ้าวผมขออนุญาตนิดนึงผมดี อืม ถอดได้ไหมนะครับ นะฮะ นี่เลยท่านลูกค้าสามารถถอดตัวนี้ได้นะฮะ นี่จะถอดตัวนี้นะครับขออนุญาตแล้วกันนำมาเสียบตรงนี้ได้ เป็นแขน เป็นโซฟาเบดได้อีก นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นโซฟาพักผ่อน แบบยาวได้อีกนะครับสามารถแยกเป็นโซฟาสองชิ้นได้เลยเป็นโซฟาสองตัวได้เลยพิเศษจริงๆโซฟาตัวนี้ฟังก์ชันสุดยอดนะครับซื้อหนึ่ง ได้เท่าไหร่ล่ะ ไม่ใช่สองแล้วนะครับได้สามได้สี่เลยนะครับ แล้วก็แถมหมอนให้อีกห้าลูกเลย นะครับ ซื้อโซฟาตัวเดียวได้โซฟาสองตัวอ่า ฟังก์ชันโซฟาตัวนี้ สุดยอดจริงๆนะครับท่านลูกค้าที่แบบ อยากปรับแต่งปรับเปลี่ยนโซฟานั่งไปนานๆหามุมสร้างบรรยากาศนะครับ ขอบอกเลยแนะนำตัวนี้นะครับ จากรายการวันนี้นะครับ รีบกันเลยนะครับถึงกลางเดือนนี้เองถึงวันที่สิบห้านะครับ ตอนนี้ท่านที่ดูรายการนี้อยู่นะครับดูไลฟ์สดกันอยู่หรือว่าดูย้อนหลังนะครับ ตอนนี้จัดรายการนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท โซฟาเบลเยียม นะครับหนังสมาร์ทเทคนะครับนุ่มนั่งสบาย หมอนห้าใบแถมให้อีกเลยนะครับ แถมห้าใบให้อีกเลยเอาไปนอนให้อิ่มเลยแหละ นะครับ ตัวนี้ปรับได้อีกนะ นี่ มันจะดีอะไรขนาดนั้นกับโซฟานี้ ล่าสุดเท่าไหร่นะโซฟาตัวนี้ปรับนอนเนี่ยเอาแบบ แบบ แบบประหยัดเลยกับโซฟานี้ที่ ที่เห็นในท้องตลาดนะ กับเมเจอร์เราก็มีนะเมเจอร์เราจะมีอยู่ตรงนู้นนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแค่ตัวนี้ก็ล่อไป หกพัน แล้วอะนะครับแต่เนี้ย เราได้อีกนะครับคุ้มมากๆปรับที่นอนได้สามระดับ นะครับ อ่าแวบขึ้นมา อ่ะอย่าหน้าแตกสิลูก <laughs> นะครับนี่ สวยงามมาก เอาไปนอนกัน <laughs> โซฟาเบดได้ทั้งเบดยาวเบดสั้นนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทรีบกันเลยนะครับก่อนสิบห้านี้นะครับท่านลูกค้าหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าเอามาจัดโปรโมชั่นแค่นั้นเองสินค้าไม่ได้เยอะนะครับนำมาจัดในราคาสุดพิเศษในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้า ผมยังมีลายใหม่ๆเข้ามานะครับเป็นหนังอิตาลีผ้าอิตาลีผมก็บอกว่า เราชอบผ้าหนังช้างกันแล้วนะ ผ้าหนังช้างผมว่ามันสบายแล้วอะนะครับ ผ้าหนังช้างบอกว่าสบายแล้ว มาเจอผ้าอิตาลีนี่แหละ นะครับ มัน ผมจะว่าไงดี อธิบายยากนะถ้าคุณไม่ได้สัมผัสนะครับผมโม้ไปก็เท่านั้น นะครับผมโม้ไปไม่ได้ประโยชน์มากมายแค่แนะนำท่านลูกค้าแต่ท่านลูกค้า มาดูมานั่งจะได้รู้ว่า หมักไม่ได้โม้ <laughs> นะครับ สวยจริงๆนะครับ นุ่มสบายเย็นสบายจริงๆนะครับนี่ ทุกตัวนะครับกับเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์จะคัดสรรมาให้กับท่าน กับสินค้าให้เกิดคุณภาพนะครับกับคุณภาพให้คุ้มราคานะครับเราดูแลลูกค้าหลังการขายด้วยนะครับ จัดรายการอยู่นะ ยังไม่ปรับราคาเนี่ย ก็สำคัญตรงนี้ก็สำคัญตรงนี้นะผมขอย้ำนะครับตรงนี้หมูแพงไม่เกี่ยวกับผม <laughs> เฟอร์นิเจอร์เรายังขายราคาสุดพิเศษจริงๆนะฮะจัดรายการสุดยอดมากครับช่วงนี้นะครับ อ่ามาดูกันนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับโซฟาทันซ่าแต่ ลายใหม่ผ้าใหม่อ่า เป็นผ้าใหม่นะครับสวยจริงๆหมอนหกลูกเอาไปนอนแบบสบายๆ อ่ะโชว์หน่อยแล้วกันเผื่อลูกค้าลืม นะครับ โชว์หน่อยแล้วกันแต่ขออนุญาตโชว์ตรงนี้นะ เนี่ย โชว์หน่อยแล้วกัน อลังการ อลังการนะครับ อ่า รีบมาเป็นเจ้าของกันเลย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท นะครับล่าสุดผมไปดูที่หนึ่งนะ อือราคา หมื่นแปดหมื่นเก้ากันแล้วแต่เมเจอร์เราขายอยู่แค่หมื่นสี่ผมย้ำอยู่นะผมย้ำผมย้ำนะครับกับที่นี่ คุยเรื่องราคากัน <laughs> ลูกค้าบอกว่าขึ้นราคากันไหมนะครับ อ่า ทำให้ท่านได้ดู ไปเที่ยวพักผ่อน ช่วงนี้ นี่ อะไรนะ มีรีสอร์ทใช่ไหม มีรีสอร์ท พักผ่อนรีสอร์ท นั่นแน่ นั่นแน่นะครับ นี่หนึ่ง สอง ตรงนี้นอนได้สองนะ สาม อ่ะไอ้นี้ ส่วนตัวหน่อยใส่ น่ นอนกลนโดนถีบมานอนนี่นะครับ อ่ะ ครับผม สวยงามมาก นะครับ อ่ะลองดูก่อนนะแถมหมอนอีกหกลูกอ่ะ แถมหมอนอีกหกลูกเลย นะครับ อ่ะท่านที่เข้ามานะครับท่านที่เข้ามา วันนี้แนะนำเนาะโอ้วันนี้หมื่นห้าท่านผู้ชม ขอบคุณมากนะครับ กับเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์นะครับวันนี้นครศรีธรรมราชนะครับแนะนำในส่วนของโซฟาทันซ่าผ้าอิตาลีนะครับ โซฟาทันซ่าผ้าอิตาลีผมขอบอกว่า นุ่ม ดูแลง่ายนะ จัดสวยๆหน่อย เดี๋ยวหาว่าจัดบ้านไม่เป็นแล้ว <laughs> นี่ นี่ บรรยากาศดีมากวันนี้นครเป็นยังไงบ้างนครฟ้าหลัวๆแปลแปลถูกไหมนะครับเขาเรียกว่าฟ้า ฟ้าเมฆเยอะนะนะครับ ไม่แน่รอบเย็นอาจจะฝนตกนะครับบรรยากาศดีมากนะครับท่านที่ชอบท่องเที่ยวอ่ะ เขาเรียกว่าแนะนำให้ก่อนนะ ท่องเที่ยวนะครับ นครศรีมีท่องเที่ยวมากมายนะครับแวะเข้ามาดูกันได้ นะครับ ฉีดวัคซีนให้ครบดูแลสุขภาพตัวเอง เนาะ มาที่เมเจอร์นครศรีแวะมาดู โซฟา ปรับนอนนะครับหรือจะเป็นโต๊ะอาหารแบบใหม่ๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับนำมาจัดให้กับท่านลูกค้าตามหามามากมาย นะครับ โซเรตผัด นี่ สองที่นั่งแถมหมอนสองลูกอ่าเมื่อกี้หมอนไปแล้ว นะครับสองที่นั่งขนาดร้อยยี่สิบนะหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเซน นั่งสบายสบาย นะครับ ทำไมต้องมีหมอนเพราะว่านี่เลย แงบ หนึ่งหนึ่งแล้วนะ สองสาม บะ ลูกค้าคิดว่าเท่าไหร่ครับ นี่ เอาไปปิกนิกกันนะครับ สวยงาม นะนอนสองคนอาจจะแคบหน่อยแต่ถ้า ไปนะสองคน อาจจะกว้างไปนิด <laughs> นี่เลยนะครับ โซฟาปรับนอนนะครับรุ่นโซเลสพัท นำมาจัดรายการให้กับท่านมีสีดำกับสีน้ำตาลนะครับ หลายสาขามีจำหน่ายแล้ว นะครับหรือสั่งจองกันได้กับสาขาที่ใกล้บ้านคุณนะครับ ชอบสีไหนเลือกเลยอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะ อ่าอันนี้สีน้ำตาล น้ำตาลครับน้ำตาลถ้าดำมันจะมืดกว่านี้ ขออนุญาตนะถ้าดำประมาณกางเกงเลย นะครับ นี่เลยอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับจะเป็นน้ำตาลเข้มนิดนึง นะครับจะออกเป็นน้ำตาลเข้มก็จะดูออกแบบ มืดๆเนาะตรงนี้แสงจะไม่ค่อยพอ อ่ะเก็บ อืม เท่าไหร่ จัดรายการให้กับท่านนะฮะ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรีบกันเข้ามาเลยนะครับโซฟาโซเลสนะครับ โคราชเห็นบอกว่าขายดีมาก นะครับถ้าลูกค้าบอกว่า ดูที่โคราช บอกว่าจำหน่ายดีมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่ะทักทายกันมาได้นะครับท่านลูกค้าที่อยู่สาขาไหนนะครับ อ่ะอย่าลืมเล่นด้วยกันเรายังมีในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่ท่านลูกค้าสรรหา อีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดห้องนอน ชั้นอเนกประสงค์ในงานของไม้สักและก็ของชุดอาหารนะครับ ขอบอกว่าพร้อมมาที่นี่นะครับจบเรื่องเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับขอย้ำ จบเรื่องเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นชุดสำนักงาน ตู้ครัว อ่า อะไรอีก หิ้งพระมาแล้วหิ้งพระพระอ่าลูกค้าถามว่าหิ้งพระไม่ได้เป็นหิ้งพระนะจะเป็นตู้ เอ้ยไม่ใช่โต๊ะหมู่นะครับขออนุญาตเป็นโต๊ะหมู่นะครับตอนนี้เมเจอร์เริ่ม มีโต๊ะหมู่เป็นโต๊ะไม้จริงเลยนะครับสวยงามมากนะฮะหรือท่านที่เป็นเขาเรียกว่าทรงแบบ ออกวินเทจหน่อยอะไรประมาณนี้มีจำหน่ายให้กับท่านแล้วนะครับโต๊ะทำงานท่านลูกค้าที่ช่วงนี้ขอบอกเลยว่างานคาเฟ่มาเยอะมากนะครับในส่วนของงานคาเฟ่เรามีชุดสนามราคาสุดพิเศษให้กับท่านมีงานหลอบดูแลให้กับท่านนะครับนำไปจัดร้านของท่านสวยๆงามๆเลยทีเดียวนะครับช่วงจะเปิดเทอมอ่าหลายๆที่เปิดเทอม สองเดือนเขาก็เปิดเนาะ ก็ ยังเรียนออนไลน์อยู่มีโต๊ะนักเรียนนะครับมีโต๊ะนักเรียนโต๊ะเขียนหนังสือ สำหรับราคาน้องๆนะครับตอนนี้ซื้อสินค้าครบ สองพัน บาทนะแลกซื้อเก้าอี้ จากราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดซื้อครบ สองพัน บาทแลกซื้อเก้าอี้ นะครับในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทุกสาขา นะฮะอ่ะในสัปดาห์นี้ขออนุญาตแล้วกันนะครับแนะนำแบบคร่าวๆ อย่าลืมนะครับ ไปเมเจอร์ ถ่ายรูปเช็คอินรับของชำร่วยรับของ เขาเรียกอะไร ของสมนาคุณนะครับถ่ายรูปเช็คอินกับเรานะครับรับของสมนาคุณ เอาไป อวดเพื่อนได้เลยนะครับหมอนอิงสวยๆนะครับหรือจะเป็น แก้วน้ำนะครับหรือว่าแก้วกาแฟทานตอนเช้ากันต้องการโต๊ะอาหารนะครับช่วงนี้หน้าหินมาใหม่ๆเลยนะครับท่านลูกค้าที่แบบเขาเรียกสไตล์แบบเกาหลีเกาหลีเนาะ ขาเหล็กสีทองอะไรประมาณนี้ช่วงนี้เข้ามาแล้วนะครับสอบถามกันมานะครับ บางสาขาเข้าไปแล้วบางสาขากำลังเดินทางกันอยู่นะครับมีงานเกาหลีเข้ามาขอบอกว่าไฮโซโอเคเลยนะครับ สวยจริงๆในราคาสุดพิเศษจริงๆด้วยนะครับชุดห้องนอนแบบ เจ้าหญิงเจ้าหญิงนะครับที่นี่มีจำหน่ายแน่นอนนะครับ ท่านที่เป็นสำนักงานราชการนะครับอยากได้งาน ไปจัด ในส่วนของโรงเรียนราชการหน่วยงานต่างๆนะครับอาจทักทายกันเข้ามาเรามีน้องๆทีมงานดูแลให้กับท่านนะครับโอเคเปิดทุกวันนะครับย้ำอีกทีเปิดทุกวันสิบสาขา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกานะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับท่านลูกค้าอยากได้สินค้าประเภทไหนทักแอดมินมาหลังจากดู ไลฟ์สดนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ